เข้ามาก็แค่ว่า วิธีการปฏิบัติตัวอย่างนู้นอย่างนี้ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวคุณหมอจะแจกในอันแจกใบสมัครคนละใบนะคะ แล้วก็เซ็นอะไรอย่างเงี้ย เขียนกรอกข้อมูลส่วนตัวเซ็น
แล้วก็มีการแจกนม ทั้งแม่ให้ชิมตอนนั้น แล้วก็เผื่อไว้สำหรับลูกแรกเกิด
เขาถามว่า อร่อยไหมคะก็บอกอร่อย อร่อยต้องไปหาซื้อนะยี่ห้อ
ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้ งั้นแสดงว่าเอาฟันธงไปได้ไหมว่าเขาเนี่ยจริงๆเขามาทำการตลาดให้กับนม
น่าจะใช่ น่าจะใช่ แล้วคิดว่าเขาก็ต้องมีส่วนอยู่แล้ว
ไม่ต่างอะไรกับนิชาพัฒน์เพชรแก้วที่ทำงานโรงงานอยู่ที่ย่านรังสิต นิชาพัฒน์ถูกเลิกจ้างหลังโรงงานได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในตอนที่นิชาพัฒน์ถูกเลิกจ้าง เธอกำลังตั้งครรภ์ ประสบการณ์ของผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานโรงงานแล้วตั้งท้อง นิชาพัฒน์เล่าว่าในทุกๆขั้นตอน ไม่ว่าจะที่โรงงานที่คลินิกฝากท้อง รวมทั้งตอนที่ไปเบิกค่าคลอดจากประกันสังคม
อย่าถีบสิ
เธอจะได้รับการแจกนมผงสำหรับทารกทั้งสิ้น
นั่งดีๆ นั่งดีๆ
และณวันนี้เธอก็ให้ลูกกินนมผงยี่ห้อเดียวกับตัวอย่างนมผงที่ได้รับแจกที่โรงงาน
เราจะ ให้กินอย่างหนูวันนั้นหนูให้กินที่ประกันสังคมเขาให้มาเขากินกินนะแต่ว่าเขาท้องอืดเขาร้องแล้วเขาก็ เหมือนเขาปวดท้องเขาท้องอืดอะหนูก็ให้หยุดกินนะแล้วแล้วก็ให้กินที่โรงงานมาแจกอะ
ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ยอมรับหลักเกณฑ์สากลว่าด้วยการตลาดอาหารสำหรับทารกและเด็กเล็ก หรือที่เรียกว่าโค้ด โดยที่หลักเกณฑ์นี้ผ่านการรับรองจากผู้แทนของรัฐบาลประเทศต่างๆ ในที่ประชุมสมัชชาอนามัยโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หลักการสำคัญของโค้ดก็คือ ห้ามโฆษณาประชาสัมพันธ์นมผง หรือผลิตภัณฑ์ทดแทนนมแม่อื่นๆทุกรูปแบบ รวมทั้งห้ามมิให้มีการแจกตัวอย่างสินค้า และของขวัญฟรีแก่แม่ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทั้งนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ทารกได้รับการเลี้ยงดูด้วยนมแม่ โดยมีการควบคุมกำกับด้านการตลาดและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารทดแทนนมแม่
วางแล้วทำอะไรยังไม่เสร็จ เขาก็ร้องด้วย
แต่เนื่องจากโค้ดเป็นเพียงข้อเสนอแนะไม่ใช่กฎหมาย ดังนั้นการละเมิดจึงเกิดขึ้นอยู่เสมอ นายแพทย์สิริวัฒน์ทิพธราดลที่ปรึกษามูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยบอกว่า ตลอด สามสิบ กว่าปีที่ประเทศไทยมีกติกาเรื่องโค้ด แต่การละเมิดก็มีมาโดยตลอด และนั่นจึงเป็นที่มาของการผลักดัน ร่างพระราชบัญญัติควบคุมการตลาดอาหารทารกและเด็กเล็กขึ้น เพื่อเป็นเครื่องมือในการคุ้มครองปกป้องทารกให้ได้รับการเลี้ยงดูด้วยนมแม่
เดิมสมาคม อุตสาหกรรมนมผสมเนี่ยก็ได้มีการ ใส่ เอ็ม โอ ยู หรือลงนามในข้อตกลงที่จะถือปฏิบัติตามโค้ด แต่ว่าในทางปฏิบัติที่ผ่านมา สามสิบ กว่าปีเนี่ยก็ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ในแวดวงวิชาการของเราเนี่ย เราได้คำตอบแล้วว่ามันไม่ ไม่ประสบความสำเร็จ นะฮะจึงต้องพยายามที่จะผลักดันให้เป็นกฎหมาย แล้วก็มีบทลงโทษแก่ผู้ที่ละเมิดหลักเกณฑ์อันนี้